สี่ หลายปีท่านรู้จักครูประดุลไหมครับเนี่ยครูประดุลอนุสรณ์เนี่ยเป็นมือซอคู่ท่านก็ฝึกซอ ท่านรู้จักหมอสมัยไหมหมอสมัยกระโดมาอยู่ที่หัวตะพาน ก็เป็นมือซอคู่เหมือนกันจากพวกเราเหมือนกันนะครับ ปูชนียบุคคลหลากหลายมากเลยที่เป็น ลูกศิษย์ของครูอำนาจมาแล้วก็หยิบเครื่องดนตรีไทย มาเล่นกันตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้า เป็นต้นมานะครับครั้งสุดท้ายที่เราเล่นกันอยู่ที่อาคารหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
อุ้ยไหนขอโทษ
ย้อนหลังกลับไปประมาณสี่ทศวรรษนะครับวันนี้ผมก็เลยหยิบเอาดวงวิญญาณของดนตรีไทยเนี่ยมาเล่ามาเล่นนะครับให้กับพี่น้องชุมชนทางบางซ้ายพอได้ฟังกันนะครับ ดนตรีชิ้นแรกนะครับ ท่านเห็นไม้ไผ่นะฮะ ไม้ไผ่เนี่ยเกิดอยู่บ้านเราเยอะแยะไปหมดเลยแต่ผมเหลาที่ไม้ช้างไทยเนี่ยออกมาเป็น กะโหลกของซอด้วง ปกติซอด้วงเนี่ยเสียงจะดีก็คือใช้หนังโคเหลืองครับมาถึงตรงนี้นิดนึง นะครับแล้วก็สี จะมีเสียงนะฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงนะฮะผมก็เลยทำเป็นซอด้วงไฟฟ้านะครับต่อแอมพลิฟายสามารถที่จะขยายเสียงลงไปได้ดังนั้นเนี่ยเราสามารถหยิบเอาไม้ไผ่บ้านเราเนี่ยหยิบเอารากไม้ที่เป็นไม้พร้าวเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นซอด้วงไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ดนตรี เป็นเรื่องของความเป็นกลางเราสามารถสื่อออกไปได้ทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดนตรีที่ผมจะเล่น เราเรียกว่าเพลงไทยเดิมนะฮะเพลงไทยเดิมไม่ว่าโหมโรงอายเรศท่านเคยได้ยินชื่อเพลงนี้ไหมครับแขกมอญบางขุนพรหมอย่างเงี้ยครับท่านเคยได้ยินไหมนะครับ เพลงเหล่านี้ นับวันสูญหายไป แต่เราจะทำยังไงให้เยาวชน บางส่วนได้เห็นคุณค่าแล้วก็ได้มาช่วยกันปฏิปต่อเรื่องราวใครชอบเล่นก็เล่นใครอยากชอบได้ก็สบายหรือใครอยากจะชอบก็ ก็
ข้าวเหนียวห่อกี่บาทนะคะ เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง อันนี้หมูสิคะ
อันนี้หมูจ้ะ อันนั้นเป็นเนื้อไก่ค่ะ
มีตลาดอย่างนี้ทุกวันติคะ
เฉพาะวันเสาร์ค่ะ
เฉพาะวันเสาร์ อ๋อ
พอได้ยินไหมครับ เบาๆ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
สิบบาทเลยค่ะ เอาเอาอันนึง
เอาแผ่นนึงนะคะ ย่างใหม่ๆร้อนๆเลย
แล้วปีนี้
จ้า ขออนุญาตพับนะคะงั้นใส่ถุงลำบากมาก
อีกสองปีก็แปดสิบห้า
มันก็อีกกรอบๆติคะ
ใช่ ตอนตอนตอนมันร้อนมันก็จะนิ่มอยู่เย็นแล้วก็
เรา
กรอบแน่นอน
โอเค ไปฮอดนาตดีค่อยกินดิ
บอก คุณยายผมยังอยู่นะครับ
ไม่หรอก นี่แหละ นาทีเดียวก็กรอบแล้ว
กินได้เหรอ คนซื้อไงรอมันเย็นก่อน
เจอป๋อเลยเพราะอะไรครับเพราะว่ามีการอยู่ที่เป็นเราเรียกว่าที่มีวัฒนธรรม คือหมายความว่าการเข้าผันทางกายภาพเนี่ยปลอดสารพิษ
มาจากบ้านอะไรใหญ่
คราวที่แล้วผมก็พูดถึงเรื่องสี
เอาไม้เดียวได้ปะ แบงค์ยี่สิบค่ะ
บอกว่าวัตถุเราทำผิวของไร้สีสารอะไรที่เป็นทินเนอร์ทั่วไป
ไม่ต้องซื้อถุงหรอกเดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวเดินไปเดินไป
ที่เป็นเท ที่เป็นเบนซินที่เป็นทรายไอ้สารพวกนี้ต่อเข้าเลยนะครับเราทำสวยงามก็จริงครับแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้สัมผัสเขาอะ
ขอบคุณค่ะ
สารเหล่านี้แล้วก็อาจจะเป็นโรคร้ายตามมาอันนี้สิ่งที่ผมกังวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังครับเราอาจจะเลือกเอาสิ่งที่มันปลอดพิษปลอดภัย ดังนั้นผมจึงสื่อสารไปยังทุกท่านครับว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์แท่งเราทำถือว่าของโบราณ แบบไม่มีสารพิษ ก็คือว่าสีแดงเนี่ยมาจากไอ้ปูนแดง สีข้าวมาจากปูนข้าวครับปูนเยอะมากแล้วก็สีดำก็มาจากขี้เถ้าอะไรเงี้ยนี่ก็คือความปลอดภัยที่เราอยากจะให้ วัฒนธรรมดั้งเดิมไม่ได้หายไป และปลอดภัยกับผู้สวมใส่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่เราอยาก อนุรักษ์ไว้ นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ ให้มองหลายๆมิตินะครับ พูดถึงเรื่องอาหารการกินบ้านเรามีอาหารที่ปลูกและเป็นยาบวายจะเป็นเนี่ยเมี่ยงโคนอย่างเงี้ยครับเนาะมันกระป๊อดไผ่น้ำผักกระถอนเงี้ยมันก็คนต้นสูงๆมันก็มีเพื่อเป็นพลยาฆ่าแมลงมันก็ปลอดภัยเวลาเรามาเฮ็ดอาหารก็ปลอดภัยนะ แล้วเวลาที่เรา
เก็บไปขามือ
ปลูกเองรดน้ำเอง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เนี่ยผมว่ามันปลอดภัยจริงๆอย่างไนโตรเจนหรือ เอ็น พี เค เนี่ยทุกท่านครับฝนที่ตกมาจากฟ้าเนี่ยอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยมีไนโตรเจนอยู่ยี่
เมี่ยงโบราณดิค่ะ ขายยังไงอะคะ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์มีออกซิเจนอยู่
บ่ขายสิ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนลอยอยู่บนท้องฟ้า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เวลาน้ำฝนตกมามันทำให้ไนโตรเจนลงมาที่ดินโดยธรรมชาติ
อ๋อ
เวลาน้ำฝนเนี่ยเราไปรดกับต้นไม้ใบหญ้าของเราเนี่ยมันก็จะสวยงามไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลยนี่คือไนโตรเจนธรรมชาตินะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะมาบอกกล่าวเล่านะฮะให้ให้ให้ มี เราเรียกว่า awareness แล้วกันนะภาษาอังกฤษเราเรียก awareness หรือว่าภาษาไทยเรียกว่ามีจิตสำนึกในการปลูกพืชที่ปลอดภัยสู่ผู้บริโภคของเราอะทำอย่างไรนะครับเราจะขายสินค้าเหล่านี้ทางออนไลน์ได้ไหม เราสามารถที่จะแพ็กเกจจิ้ง ฟาร์มผักของเราส่งไป ทั่วโลกได้ไหมก็เป็นสิ่งที่ ให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่าถ้าปลูก